สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็มานั่งถอนต้นข้าวนะคะ ให้ผักมันขึ้นเนาะ แล้วก็เก็บหนอนออกจากผักด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ก็อาจจะมีหนอนนะคะ นี่ นี่ หนอนกินยอดของมันนะคะ นี่ ตัวหนอนนะคะ จะกินยอดผักอ่อนๆนะ ผักของเราก็จะไม่ขึ้นเลยนะคะ กำลังออกดอก ดึงต้นข้าวออก แล้วก็หญ้า โอ้โห ยอดนี้กินหมดเลยนี่ ไม่มียอดให้เหลือเลย ไหนไปอยู่ไหนแล้วล่ะ ถ้าแมลงนี่กินใบเนาะ แต่ถ้าเป็นหนอนนี่จะกินยอด ต้นนี้ล่ะ เสร็จแล้วนะคะ แปลงนี้เนาะ ส่วนแปลงนี้ปลูกใหม่อยู่นะคะ แปลงนี้ปลูกใหม่อยู่ มาดูแปลงนี้นะคะ อุ้ย แปลงนี้ก็กำลังออกดอกนะคะนี่ มีหนอน อุ้ย มีหนอนด้วย นี่ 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 เห็นไหมล่ะคะ ตัวเล็กๆนี่ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะ มันก็คงกินไม่หมดหรอก แบ่งๆกันกินไปบ้าง แบ่งให้ แต่ว่าถ้าเป็นนกนะคะ นกที่กินแมลงมันก็จะลงมาเก็บกินเนาะ นี่ ใบนี้ก็แบบนี้นะคะนี่ มันจะมีหนอนอยู่นะนี่ เห็นหนอนแล้ว วิ สองตัวสามตัวเลยทีเดียว นี่ มันก็จะห่อใบแบบนี้แหละ ซ่อนตัว นกก็ถึงไม่เห็นเนาะ นกก็ถึงไม่เห็น เพราะว่ามันแอบซ่อนตัวอยู่ มันก็ฉลาดของมันนะ แน่นเกิน มันก็เลยต้นเล็ก มันแน่นเกิน มันต้องเอาไปปลูก ให้ป้าไทยบ้านปลูก ก็ป้าไทยบ้านก็ไปเอาของย่าชิ ปลูกข้างบน อยู่ไหนเนาะ เจ้าตัวหนอนน้อย ถ้ามินน้อยมานี่ มินน้อยต้องอยากช่วยแน่ๆ เลย อยากช่วยถอน แน่นจริงๆ แบบนี้มันต้องถอนเนาะ จังซี่มันต้องถอน ต้องถอนออก เอาออกไปกินก็ได้ ออกไปปลูกก็ได้ ตอนแรกว่าจะถอนไปให้แม่คำใสลวก แต่แม่คำใสกลับบ้านไปซะแล้ว โอ้ย ลมพัดเย็นสบายจังเลย แต่อันนี้ยิ่งหนามากเลยนะคะนี่ อุ้ย สงสัยจะได้เก็บไปคั้นส้มแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนาะ สงสัยจะได้เก็บไปคั้นส้มแล้วล่ะ เพราะว่ามันหนาเกินไป กินก็คงจะกินไม่ไหว เพราะว่าคนที่กินผักเก่งๆ ก็คือนายช่างใหญ่ แต่นายช่างใหญ่กินคนเดียวก็คงไม่ไหวแน่ๆ กินไม่หมด กินไม่ทัน เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินผักเก่งเหมือนนายช่างใหญ่ ชุบ บางที่ก็ไม่มีเม็ดข้าว บางหม่องก็มีเม็ดข้าวเยอะ มันมากับฟาง เราไปยกฟางข้าวมา มันก็เลยมาด้วย โอ้โห แน่นจังเลย แน่นตึ๊บเลยเนาะ ทางนี้ก็ยิ่งแน่น อ๋อ ยอดนี้ก็มีหนอนนี่ไง หนอน เดี๋ยวตอนเย็นถอนออกไปปลูก เนาะ มันแน่นเกิน มันจะยอดไม่ใหญ่ จะยอดไม่โต ถ้าอยากให้มันยอดใหญ่ๆ อวบๆ เราต้องถอน ให้มันห่างๆ ให้มันห่างๆ กันเข้าไว้ อุ้ย มีต้นมะเขือเทศด้วย นี่กำลังจะออกดอก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว ไปซะแล้ว มาบอกอะไรเนาะ มีเรื่องอะไรเนาะ แป อ๋อ แปจะมานอนเป็นเพื่อน แปจะมานอนเป็นเพื่อนเหรอแป เมื่อกี้แปเห็นอะไรจ๊ะ ฮะ เมื่อกี้แปเห็นหยัง อย่าไปกัดน้องนะลูก เขาก็ออกมาวิ่งเล่นซุกซน หากินไปตามภาษา